ไผสิมาแปลงสร้างโรงเรียนบ่อนเฮาอยู่ หากแม่นครูบ่สู้เด็กน้อยแฮ่งต่ำลง ให้นักเรียนมีแนวร่วมนำคู่จิตกรรม ประสบการณ์ที่ทำสิหนุนนำในมื้อใหม่ ขอต้อนรับพี่น้องสู่ฮั้วเขียวขาว โรงเรียน THAIRATH วิทยา 92 ชุมชนนาข่า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต1 ก่อนที่เฮาสิเว้าแนวเคลื่อนการศึกษาสู่ฟัง ขอเว้าความเป็นมาแต่เข้าโรงเรียนเฮาก่อนน้อพี่น้อง ชื่อโรงเรียนแต่กี้ ไทบ้านก็เอิ้นโรงเรียนชุมชนนาข่า ตั้งอยู่เลขที่ 245/2 หมู่ 1 เมืองอุดรธานี มีพื้นที่ทั้งหมด 20 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา ก่อตั้งขึ้นมา 4 มกราคม 2466 คราวแต่กี้ อาศัยไพเพิงที่วัดเป็นหม้องเฮียนได้เขียนอ่าน ผู้ร่วมแปลงร่วมสร้างกับคณะครูกลุ่มบ้านขาว กับชาวบ้านนาข่า พอมาปี 2537 ก็มีเจ้าของหนังสือพิมพ์ THAIRATH เพิ่นเมตตา อีพ่อกำพลวัชรพลหั้นนาเข้ามาค้ำ ก็เลยได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 92 ชุมชนนาข่า ทั้งงบหลวงงบรัฐพัฒนามาคุมื้อนี้ สร้างโอกาสที่ดีให้ลูกหลานเฮาสองตำบล บ้านขาวกับนาข่า ให้เด็กน้อยได้เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรมดังคำขวัญ เป็นพลเมืองดีให้ประจักษ์เห็นกับตา ยิ้มก็ง่ายไหว้ก็งามตามอัตลักษณ์ เอกลักษณ์สะอาดร่มรื่นน่าอยู่ ไปบัดนี้ เอาส่ำนี้ก่อนน้อพี่น้อง เฮาไปฟังแนวทางการขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนต่อ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 92 ชุมชนนาข่า จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริหารงานโดย นายวิรพันธ์ พรหมบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียน ใช้ปรัชญาหลักการบริหารองค์กร นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และมูลนิธิ THAIRATH เป็นเครื่องชี้นำในการบริหารงาน มุ่งมั่นจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานสากล พัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดีมีคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคนดีเก่งและมีคุณภาพ พัฒนาคุณภาพบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ บริหารจัดการ จัดสรรปัจจัย และทรัพยากรทางการศึกษา เพื่อให้การจัดการศึกษามีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ด้านผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาเด็กและผู้เรียนให้บรรลุตามมาตรฐานการศึกษา เด็กปฐมวัยมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สืบเสาะ หาคำตอบด้วยตนเอง ได้เรียนรู้แบบโครงงาน และการทดลองวิทยาศาสตร์ ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และเด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เหมาะสมกับวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ มีความสามารถในการคิดคำนวณได้รวดเร็ว ถูกต้องแม่นยำ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมตามระดับชั้น ผู้เรียนได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ตามแนวทาง Active Learning ผ่านกิจกรรมที่สนุกสนานสร้างแรงจูงใจ โดยเน้นทักษะฟัง พูด อ่าน เขียน การใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์ต่างๆ ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ ชิ้นงาน ผลงาน นวัตกรรม โดยการลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้ทักษะกระบวนการลูกเสือ กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมเดินทางไกล ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์อย่างยั่งยืน เด็กได้ฝึกทักษะชีวิตและจิตสาธารณะ พัฒนากาย อารมณ์ จิตใจ สติปัญญา ศีลธรรม ความรับผิดชอบต่อสังคม ด้านการจัดการเรียนการสอน ครูมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ และมีนวัตกรรมที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูผู้สอนวิทยาการคำนวณ มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณในทุกระดับชั้น มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน การจัดการเรียนการสอนความเป็นพลเมืองดี และการจัดการเรียนการสอนสื่อมวลชนศึกษาในทุกระดับชั้น เพื่อพัฒนาให้เด็กรู้จักคิดวิเคราะห์ด้วยเหตุและผล ครูร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการประเมินพัฒนาการเด็กและวัดผลประเมินผลของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบ ด้านการบริหารจัดการมีการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา จัดทำโครงการคู่มือดำเนินงาน ปฏิทินการดำเนินงาน ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาองค์กรอย่างเป็นระบบ มีการประกันคุณภาพภายใน นิเทศชั้นเรียน รายงานผลไปยังหน่วยงานต้นสังกัด และรับการนิเทศติดตามจากคณะกรรมการกลุ่มโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และนำผลการประเมินมาพัฒนาปรับปรุง มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนาครูพัฒนาสื่อการเรียนรู้ มีกิจกรรมการแนะแนวการศึกษา ให้โอกาสแก่ผู้เรียนอย่างเท่าเทียม จัดกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการเยี่ยมบ้าน จัดสรรและจัดหาทุนการศึกษาให้กับผู้เรียน ให้ความร่วมมือสนับสนุน ส่งเสริม พัฒนาวิชาการร่วมกับกลุ่มโรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด และให้ความร่วมมือกิจกรรมของชุมชน ตลอดจนองค์กรหน่วยงานต่างๆ และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีโครงการแปลงนาสาธิต เพื่อให้เด็กได้ฝึกทักษะชีวิต โรงเรียนมีการปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ให้สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน จัดห้องเรียนให้สวยงาม มีบรรยากาศน่าเรียนรู้ สะอาด ปลอดภัย มีสื่อการเรียนการสอน มุมส่งเสริมการเรียนรู้ มีป้ายนิเทศที่เป็นปัจจุบัน จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ภายในและนอกห้องเรียน มีห้องปฏิบัติการพิเศษต่างๆ และมีการพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา จากการดำเนินการจัดการศึกษาส่งผลให้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของปีการศึกษา 2563 สูงกว่าระดับประเทศ และโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 92 ชุมชนนาข่า ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการต่างๆ ดังต่อไปนี้ โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนจัดการเรียนการสอน และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนต้นแบบสร้างจิตสำนึกวินัยจราจร ขับขี่ปลอดภัยจากบ้านถึงโรงเรียน และโรงเรียนสุจริต รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2562 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดเลือก Best Practice การจัดการเรียนการสอนสื่อมวลชนศึกษา โรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มลุ่มน้ำโขง ครูผู้สอนระดับปฐมวัย นางนภาพร ก้อนกลมเปรี้ยว ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 17 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และปีการศึกษา 2563 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิรพันธ์ พรหมบุตร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น การบริหารจัดการก็มีผลกับทางย่าง ครูผู้กำกับสร้างถ้าถางแปนก็ฮอดไว ผลผลิตคือเด็กน้อยว่าสิย่างฮอดเป้าหมายได้ส่ำใด ก็ต้องอาศัยคู่ฝ่ายซ่อยกันน้อพี่น้อง